กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง AI Acoustic ด้วยนะครับ
如果没人注视，那我该爱自己吗？今晚又是一个孤独的情人节。今晚街灯照亮了每一条路，看着他们牵手笑得多幸福，而我依然站。
ChatGPT เป็นปัญญาประดิษฐ์ AI ที่ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ด้านภาษาธรรมชาติ เพื่อสนทนาและตอบคำถามในลักษณะที่เหมือนมนุษย์ สามารถใช้สำหรับงานต่างๆ ได้มากมาย เช่น ตอบคำถาม ให้ข้อมูลทั่วไป ช่วยค้นหาความรู้ และอื่นๆ ช่วยเขียน เขียนบทความ อีเมล คำอธิบาย รีวิว และอื่นๆ ช่วยแก้ปัญหา คิดวิเคราะห์ ช่วยตัดสินใจ และอื่นๆ ช่วยเขียนโค้ด เขียนตรวจสอบ และอธิบายโค้ดโปรแกรม ช่วยสร้างไอเดีย คิดไอเดียใหม่ๆ เช่น ชื่อแบรนด์ บทภาพยนตร์ คอนเทนต์โซเชียล 1. พิมพ์คำถามหรือข้อความ พิมพ์สิ่งที่ต้องการ เช่น ช่วยแนะนำหนังสือน่าอ่านหน่อย 2. รับคำตอบ ChatGPT จะประมวลผลและตอบกลับภายในไม่กี่วินาทีโต้ 3. ตอบต่อได้ สามารถถามเพิ่ม ขอคำอธิบาย หรือขอให้แก้ไขคำตอบได้
วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปรับชมวิธีการสมัครใช้งาน ChatGPT นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ
อันดับแรกนะครับ ให้เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วพิมพ์คำว่า ChatGPT เดี๋ยวให้เข้าไปในลิงก์นี้นะครับผม chatgpt.com กดเข้าไปในลิงก์นี้ครับ อันนั้นเราจะมาเจอหน้าต่างนี้ครับ ขอต้อนรับท่านกลับมา ลงชื่อเข้าใช้ หรือลงชื่อสมัครเพื่อรับคำตอบที่ฉลาดขึ้น ลงชื่อเข้าใช้กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นจะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้เรากดดำเนินการต่อด้วย Google ใช้บัญชีอื่น ให้กดดำเนินการต่อ เขียนชื่อของเราครับ พิมพ์ชื่อเราเข้าไปเลยครับผม จากนั้นให้ใส่วันเดือนปีเกิด ต้องตรงกับอีเมลนะครับผม พ.ศ. ต้องเป็นปี พ.ศ. นะครับ กดดำเนินการต่อเลย สักครู่ครับ จากนั้นก็จะโผล่ในที่แบบ สวัสดีครับ ฉันคือ ChatGPT ยินดีที่รู้จักนะ บอกหน่อย คุณมาจากที่นี่เพราะอะไร ฉันจะได้แนะนำไอเดียที่เป็นประโยชน์ให้คุณ จากนั้นเราก็สามารถ <coughs> จากนั้นเราก็สามารถถามอะไรก็ได้ครับ ที่ ChatGPT ตรงนี้ผมจะถาม แนะนำขายของออนไลน์ แนะนำวิธีการขายของออนไลน์ พิมพ์เข้าไป กด Enter เข้าไปครับ ซึ่ง GPT ก็จะให้คำตอบเรามาครับ ห้าขั้นตอนเริ่มต้นขายของออนไลน์ให้ปัง ตอนนี้การขายของออนไลน์แบบไหนที่ได้รับความนิยมมากสุดในปีนี้ แน่นอนครับ ในปี 2025 การขายของออนไลน์ที่รับความนิยมมากที่สุดดังนี้ สินค้าเพื่อสุขภาพและความงาม สินค้าแฟชั่น อุปกรณ์ออกกำลังกายและจักรยาน อุปกรณ์ศิลปะและงานฝีมือ ขวดน้ำและแก้วน้ำ ผมก็จะพิมพ์ถามเพิ่มเติม ขอข้อมูลเพิ่มเติม ขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้า กด Enter เลยครับ คุณจะได้คำตอบจาก ChatGPT ครับ จะแบ่งหมวดย่อยให้เราไปตีโจทย์ต่อไป เจาะข้อมูล เจาะลึกเพิ่มเติม มีข้อมูลสินค้า แนะนำบ้างไหม กด Enter เข้าไป พอเราเริ่มเจาะลึก ข้อมูลก็จะเยอะขึ้นครับ ขอข้อ มูลแบบเจาะลึก พอเราเริ่มตอบโต้ หรือว่าเจาะลึกข้อมูลมากขึ้น AI ก็จะให้คำตอบเราเยอะขึ้น ซึ่งเหมาะมากนะครับ สำหรับคนที่จะนำข้อมูลของ AI ไปช่วยในการขายสินค้าออนไลน์ ยอมรับว่าใช้ได้ดีจริงๆ ซึ่งถ้าเขาถามไปว่าคุณสนใจขายสินค้าตัวไหน หรืออยากให้ช่วยแนะนำการตลาดเพิ่มเติมไหม แน่นอนนะครับ เราสามารถโต้ตอบกับ AI ได้ว่าเราจะขายอะไร หรือจะทำข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวไหน
ก็จบไปแล้วนะครับ คลิปวิดีโอการสมัครใช้งาน ChatGPT อย่างง่ายๆ อย่างไรก็ตามลองสมัครใช้งานดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง AI Acoustic หากมีข้อสงสัยใดๆ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ